ค่ะวันนี้นะคะก็มีรถไถนาเดินตามนะคะ เป็นโครงไถของอยุธยาแทรกเตอร์นะคะ พร้อมกับเครื่องคูโบต้าค่ะ 11 แรงม้า ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้เอาไว้ไปใช้หรือว่า หลายๆคนที่ ทำไร่นะคะ อยากจะได้ไปใช้ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกของเข้าไร่หรือว่าจะเป็นการวางแผงโซลาร์เซลล์นะคะ น่าสนใจนะคะสำหรับ โครง รถไถเดินตามนะคะพร้อมกับเครื่องคูโบต้า และมี กระบะเทรลเลอร์แบบนี้ด้วยนะคะ ใช้งาน ได้คุ้มเลยนะคะคันนี้คู่นี้นะคะ ชุดนี้นะคะ จะขายอยู่ที่ 25,000 สนใจนะคะ ก็สอบถามกันมาได้ค่ะ เอาไว้ไปใช้ไปลาก ไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่เจาะน้ำในไร่นะคะ สะดวกนะคะ เข้าไร่ได้สบายๆนะคะ 25,000 ค่ะ ติดต่อสินค้าได้นะคะ ที่อีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์ 0855625789 นะคะ 0855625789 นะคะ ใช้งานคุ้มๆค่ะ